ว่าคนนั้นเสียเขียวเป็นไผไว้คน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้พ้อกันกับช่อง
ไปโหลด
บ่เนาะอยู่ไสเนาะ
สาวงามลงท่งคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะคะ
เรียกว่า <laughs> หวีวะ
วันนี้เรามารวมตัวกันนะคะ เพื่อนสาวมารวมตัวกันกำลังจะทำกับข้าวนะคะ
หวีอยู่ใส่เพิ่นว่า
เฮ็ดแกงหน่อไม้
เพราะว่าอีนั่นบ่น่าจะเป็นเพื่อนสาวด้วยเสียเขียว
ใส่หลายบ่อันนี้ หัว
ใส่หลายเติบโตพ่อละ
อันผักอีตูนี่แหม
มันจังหอม
พ่อแล้วจะสิใส่เบิดหลายคนพักกะแย่งกับพ่อแล้วมันก็สิหลายโพด
ห่วยนำลงไปโหลดนะ
ข้อยลืมบอกเอาหน่อไม้ไร่มาแกงวะ
อยู่ใส่อีก
มีหน่อหนึ่ง
อยู่ใส่
นั่นเด้
โอ้ยกะบ่สับใส่
นะคะเมนูแกงหน่อไม้นะคะ อยู่ทงไฮทงหน้าบรรยากาศดีๆแล้วพี่น้อง
ได้มาหลายอยู่บ่หน่อไม้
สองหนอ สองหนอเอากระบะบ่เอามาหลายเนาะ
นั่งอูกัน
โอ้ย
เอากระสิไม่แก่งอะไรครับว่ากินจะเบิดเอาถ้ากินเบิดกับพ่อ
เบิ่งที่ละพี่น้องอยู่มิ่งดีคักบรรยากาศดีคักดีแน่อยู่ทงไฮทงหน้า
ใส่เข้าไปหลายๆโหลดผักอีตู
วันที่เทยมาเจอกันนะคะ เทยมาเจอกันก็จะทำกับข้าวก็จะทำอาหารกินกันนะจ๊ะ
ไปเอาบางหน่อยมา
แพงก็ไปเอาบัวอีนี่สิมาบังน้อยบังใหญ่อยู่นี่เด้อ
เออเดี๋ยวสั่งอีนัดก็ได้ ต้องเป๊กบางใหญ่เลย
เออแล้วก็ไปแขนโปอย่างซอยกัน
ห่วยไปอยู่แล้ว กูบ่
หืม
นั่นดอก
แหงไปเอาหญ้านะหันแบบเมื่อย
กูบ่เอิ้นลูกกูมาเอาซอยเนี่ย
บื้ยฝนตกสะแงะสะแงะอยู่
น้ำหน่อยโพดได้นี่
ใส่เขาไปอีก
เอาน้ำอยู่ในอันก๊อกไว้ในอันทางก็มีอยู่
กำลังจะสับบักฮุงกับมีนะคะ เจ๊หน่องนะคะ
โอ้ยน้ำน้อยพวด
เจ๊หน่อง เอาอัน มาอันกลับรถแล้วไปเอาหญ้านะเพราะว่าขี่บ่เป็นต้องมาขับ
มาลองเบิ่งซื่อ
เออต้องมาขี่บังกวางๆนะคะ ฮะ
กูจะทางได้อยู่บ่วะ
ได้จนกูตกแล้วแท้
ก็นั่งติล่ะ ขาด
กูนี่มันขึ้นบ่ตก
นอนท่าใดก็มาขึ้นได้บ่อย
นอนอยู่ ปิดหน้าไว้ตัวเนาะ เราต้องปิดหน้าไว้
เอาผู้ใส่ผัดใส่
เสบียงนะคะ เสบียง
โอ้ยฝนตกอีกละทางนี้ก็ได้
มีมาหน่อยพร้อมพี่น้องอยากได้บ่มาหน่อยนี่มาเอาเด้อนี่แม่มาหน่อยนี่นมไข่อึงลึง
หมาพราน
สิได้มาง่ายบ่กะว่า เพราะว่ามันจะซุกแล้วแล้วก็สิบอกเอาแนวอันนั้นมานำ
แต่แซ่บบ่พี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ผักอีตู
เอาเราไม่ให้ ขวด เดี๋ยวกูเอาเงินให้มาหอดอีกละเอาให้คืน
นี่ผักอีตูอยู่นี่ นะจ๊ะ
ซื้อมาเดี๋ยวเสียให้
บรรยากาศดีดี
ไอโอเล่เขาหน้าน่ะพุ่นไปเบิ่งนี่พุ่น
ยินบ่
หน้าผู้บ่าวซุมหน้าน่ะพุ่น
เอามึงได้ยินกูเว้าอยู่บ่นี่
อืม คุณไปจะฝนมาแห้งด้วย
เออ
เบิ่งสิพาพี่น้องเบิ่งแบบ
เอาเหล้ามาให้กูแหน่ขวดใหญ่นึงกับเอ็มร้อย
กระต๊อบน้อย กระต๊อบน้อยแล้วอุ้ยเบิ่งหญ้างัวก็หลาย
เออมาได้เร็วเด้อ
นี่แหละบรรยากาศที่ท้องไร่ท้องนาก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาบ่มีโควิดโคใจ ปลอดโควิดนะคะ
เสียง
ถ่ายรูปก็น่าบ่ทันได้ถ่ายรูป
พุ่นทางพุ่นฝนตกแล้วทางหน้าน้องขึ้นไปพุ่น
โอ้ข่อยขี่รถมาในบ้านหมดบ่มีฝนค่อยอยู่
มันบ่มีกระยางหัวกับแม่บ้าน
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งติละขาวอักซักอักซะอักซะมาแล้วพุ่น
เป็นตะแห้งไปละ
ไหนล่ะ
ข่าวมาแล้ว
ห่วยจะบ่เสียงหน้า เอา
บรรยากาศดีดีฝนตกไปปล่อยเพราะว่าพายุเข้าเพิ่นว่าเข้าแต่48มื้อคืนหลัง บ่ตกจักเที่ย ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เอาแค่ถ่ายรูปคักเถอะเบิ่งติพี่น้อง นางเอกประจำเถียงถ่ายรูปแล้วบัดนี้
ห่วย
อุ้ยฝนมาแล้วพี่น้องข่อยสิพาเขาไปเถียงนะบัดนี้ ไปเบิ่งเฮ็ดแนวกินเตรียมผักกายาหารกินข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้หอมๆตำบักหุ่งเผ็ดๆจั่งซี้นะพี่น้อง สัมภาษณ์หน่อยค่ะทำไมสีแขนสีขาไม่เหมือนกันคะคุณแพรรี่คะ
หาต้มมึงเอ้ยกูรอหลาย <laughs> ปาดโธ่มึงมาสู้มีหยังใครกันเนี่ย
ส้มใส่นอ
เบิ่งแต่ละพี่น้อง
ส้มใส่นอหน่อไม้
หน้า
อีเมีย
นี่แหละก็แกล้งกันจังซี่แหละพี่น้องบ่อรอดมาแกล้งกัน แฮงเฮาก็เอางัวออกคอกนะหั่นนี่ อยู่ในคอกมันจืดแห้งแบบเป็นน้ำ
เสียงคนบ่เดี๋ยวนี้
เออแพ้ฝนนั่นละแนวนั้น
ฮัลโหล
เตรียมอาหารนะคะ
เขาไปเก็บเลยอยู่บ้านน่ะ
มาถ่าเบิ่งตอนที่มันเสร็จแล้วนะคะตอนกินกันตอนพากันกินนะจ๊ะ มึงจะได้พี่น้องฝนตกมาแล้วผุนมึงจะนะ ยั่วๆบรรยากาศดีดี
ฝนตกได้บ้าน
บุ้ยน่ะ
นี่หาหมีเด้อ มึงชอบแกล้ง
<laughs>
ฝนตกแบบแห้งบาด
บอยเอามากอกมานำ
อีนิ่งอย่าว่าได้ไปหาเขาแล้ว
เบิ่งติเด้อ เบิ่งติเด้อพี่น้อง ฝนตกคักตกแน่บัดนี้มึงล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาว่าอยู่นามันดีส่ำใดนะจ๊ะ ทำอาหารอร่อยอร่อยกิน เวลากระเทยมาพบเจอกันนะคะ คุณแม่ๆแล้วก็ลูกๆนะคะ
บ่พอหลับเปิดแม่อีกละกู
เขา
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวงามลงทงในเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งซุมื้อซุมื้อซุมื้อนะคะ ไปละค่ะพี่น้องค่ะ จะมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ เบิ่งสิพาซูมเบิ่งหน้าอีนี่พี่น้อง
นะโอ๊ย
หน้ากองเพน